อ่ะมาพอกันย่ำ
เห็นแล้วเห็นศาลาแปดเหลี่ยมอยู่ไหนอยู่
ตอนเช้าๆพี่น้องญาติโยมมื้อนี้
แม่โมนนะมีทองพันอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุเอาอยู่ดีแม่เด้
พาพี่น้อง ญาติโยมทาง YouTube เพิ่นมาเอา บุญเอากุศลมาเบิ่งภาพบรรยากาศ
อแม่โมนเนาะ
เพิ่นตักบาตรเป็นบุญประทานข้าวเปลือกต่อ
แม่
อี พี สองพี่น้อง
สุรีรัตน์เนาะ
อ่าหลังจากเมื่อคืนนี้พาพี่น้องเบิ่ง
สุรีรัตน์ยั่งยืนอีกยี่สิบบาท
นางรำเขารำแล้วมื้อนี้พาพี่น้องมา
แม่นี่แม่
เบิ่งเอา
นางบุญการโยคำเนาะอีกห้าสิบบาทสาธุ
เบิ่งญาติโยมเพิ่นใส่บาตร ตักบาตรบุญประทานข้าวเปลือก
ดีมีแรงเด้
วัดหนองเย็นยามตอนเช้ามื้อนี้เป็นมื้อถวายกองข้าว
อแข็งแรง โชคลาภร่ำรวย
หรือถวายกองบุญ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน เนาะ
มาเอา
แม่บุญเหลือยี่สิบบาทสาธุ
บุญ ประทานข้าวเปลือก
อยู่ดีแรงเด้อบุญเหลือบุญล้นเนาะ
เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง
มาทางนาทองก็มาหลายหลายได้เนาะ
วิถีชีวิตอีสานของเฮาใส่บาตรแบบนี้แหละแต่ละบ้านแต่ละหมู่บ้านบ่คือกัน
มาร่วมบุญกับทางโรงเรียนเรา แต่ว่าทุกหลังคาเรือนพุละเนาะเพิ่นได้มา
แต่ละหมู่บ้านบ่คือกัน
ร่วมบุญทาง
บรรยากาศ
ดงเย็นเฮานาทองเพิ่นก็ตั้งเขาไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวชัดเจนแล้วเพิ่นก็สิแจ้งอีกรอบนึงเนาะ
ถ่ายภาพถ่ายภาพ บรรยากาศตักบาตร
โอ้อะ
โอ้ ยครีเอเตอร์
เบิ่งเด้อของหน่วยบริการเรา คุณ
บรรยากาศ
แม่
อันใส่บาตร
โอ้แม่คูณหมายม
แต่ละหมู่บ้านนี่บ่คือกันพี่น้องทางบ้านพระอาจารย์นี่มันสิ
ี มียี่สิบบาทสาธุเนาะ
ใส่พร้อมสวดแต่ใส่แบบนี้ก็ดีคือกันมันบ่ได้อนครับ
แม่
พระเพิ่นสวด
มัคคทายก นาขุมนี่เนาะ
พอกันยามตอนเช้าเอา
แม่วิไลดีทองพันมาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นสาวลำวงได้เมื่อคืนกันเนาะ
เอาพี่น้อง ทาง YouTube เฮามาเอาบุญเอาศีล บุญกองข้าว หรือบุญประทานข้าวเปลือก
ดีดีแฮงแล้วพาผู้ม้วนซื้อแน่นำเด้อบุญบุญนาทองก็ได้ผู้ม้วนแม่สำราญดีทองพันมาต่อยอดอีกยี่สิบบาทสาธุ
ตำบลหนองเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มากมากโอ้ทยอยทยอยมาเรื่อยๆญาติโยมเพิ่นกำลังทยอยมาเรื่อย
คนอยู่ดีมีแรงร่ำรวยขึ้นไปเนาะ
ๆครีเอเตอร์
รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่ะ
โอ้
ต่อยอดต่อยอด
น่ารักจังเลย
แม่นวลตาแผ่นหิน
บรรยากาศ
มาต่อยอดอีกยี่สิบบาทสาธุคนอยู่ดีมีแห
โยมเพิ่นกำลังทยอยทยอย้มาใส่บาตร
งให้เจ็บให้หนาวให้ร่ำให้รวยแข็งแรง
บุญกองข้าวบุญหรือบุญประทานข้าวเปลือก
แม่จอนแม่จอน
บริจาคก็บริจาคต่างหาก
พอผู้หัวอีกมาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาท
มาต่อยอด ต้น
สาธุสาธุ
กะละพึกเฮา กองข้าวก็มีกองบุญอยู่สามกองพี่น้อง
เด้อแม่จอนเนาะ
กองบุญเพิ่นสามกอง
มัลลิกาดีทองพันเมลิมาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาท
นี่คือผู้ซอยเพิ่น นี่ผู้ซอย
เพิ่นร่ำรวยเนาะ
ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนว่า อ่าบรรเลงมาต่อยอดอีกยี่สิบบาทอันนี้ก็เป็นสาวลำวงเหมือนกัน <laughs> อ่าอ่าถูกมวนซื่นมวนซื่นในเพิ่นอยู่ดีมีแฮงได้อยู่กับบ้านกับเมือง
เดี๋ยวจะมีการ
อ่าเนาะ
หด
ไม่
ครูบาอาจารย์เพิ่นเพราะว่ากองบุญสามกองพี่น้อง กองบุญเพิ่นสามกอง เฮ็ดกองหด นี่คือกองเข่าของเพิ่น
ครับ ต่อไปนะครับกับคุณแม่อุดรนะครับดีดงพันนะครับรวมอุปโมทนาอีก
ทานข้าวเปลือก
ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็แม่บุญไทยนะครับแม่บุญไทยดีดงพันนะครับ
กะ
กับอีกกับยี่สิบบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุน้ำละลายนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ
โยมเพิ่นใส่บาตร ใส่บาตรใส่บาตร โยมเพิ่นใส่บาตร
ที่มาร่วมนะครับร่วมกันนะครับทำบุญ ถวายข้าวเปลือกนะครับ
งามโอ
ก่อนที่จะเริ่มนะครับ
้อ้าวอ้าวเอาบุญเอากุศลนำกัน
ตักบาตรนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่กำลังมาฮอดมาถึงนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วม
บุญเอากุศลนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดุงเย็น
กันนะครับ
ได้บุญหลายๆทยอยมาใส่บาตร
ทำบุญตักบาตร นะครับ เออ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ มา ร่วมกันนะครับทำบุญตักบาตรนำกันบุญเดือนสามบุญเข้าจี้นะครับเออคือหมอลำเสียงเพื่อนลำนะครับปากบ่ใหญ่นะครับเดือนสามมาฮอดแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสารวัตรนวลนะครับทางนาทองนะครับ วัดนวลทางนาทองก็ใส่เปิดได้
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ตักบาตรเนาะสารวัตร นวลนะครับก็บอกแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับทุกผู้ทุกคนนะครับทำบุญตักบาตรทำมาแล้วเสร็จนะครับก็จะได้ทำพิธีนะครับทางศาสนานะครับ
ผู้ช่วยเพิ่น ผู้ช่วยบ้านนาทอง ผู้ช่วยบ้านนาทอง
ต่อไปนะครับกับคุณแม่สุดใจนะครับ คุณแม่สุดใจกับแม่สมัยดีดงพันพูดคนละยี่สิบบาทแล้วก็ นางคุณแม่บุญรักนะครับดีดงพันนะครับนี่ก็รวมโมทนาอีกยี่สิบบาทนะครับคุณยายบรรจงนะครับดีดวงพันนะครับก็รวมต่อยอดอีก
เบิ่งไปทีละช็อตละช็อตพี่น้องเดี๋ยวพระอาจารย์จะเก็บภาพให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ
สามกองญาติโยมมันกำลังโพด พ่อแม่ครูบาอาจารย์สงฆ์แล้วแล้วก็ เป็นนางกองบุญเอิ้นว่ากองโพดนะ ประเพณีแถวอีสานเฮา บรรยากาศ โหด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โหดเพิ่นขึ้นเป็นจานเลยบาด เพิ่นได้เป็นจานแล้วเด้ เพิ่นบ่ได้เป็นครูบาเด้เพิ่นเป็นจานเลยบาด เป็นจานเลย จานแล้ว